ตอนนี้นะครับผมก็ P B อัปเดตเซิร์ฟประจําสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับทุกผู้ชมครับตอนแรกตกใจมากเลยนะครับนึกว่ากล่องซองซัมบี้ถาวรแต่ไม่ใช่นะครับมันก็แค่ซัมบี้ธรรมดานะครับผมตกใจเลยเออเธอเวเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับทุกผู้ชมก็มีของมีไอเทมนะครับที่เคยลงคลังแสงแล้วนะครับ เอากลับมาขายอีกแล้วก็เท่านั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าการอัปเดตนะครับทีเด็ดของมันคือ,อ,อมีด่านใหม่นะครับในโหมด สงคารามชิงพื้นที่นะครับก็เป็นโหมดมีดนะครับเป็นโหมดชิงพื้นที่เนาะเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับโอเคก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องตาเฟเกมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากชอ่องตาเฟเกมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตวจดกันนะครับผมซึ่งอ่ามันมีเป็นแบบว่าโหมดเดนแมทด้วยนะด่านนี้นะครับผมเดี๋ยวจบตานี้หรือย,ยังไงก็เดี๋ยวพาไปเล่นได้ดูแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรา ดูก่อนว่ามันดา่าีิมันเล่นยังไงอ่ากูหลงทางกูหลงทางแล้วหน,นึ่งหลงทางแล้วหนึ่งว่าถึงแป๋วแตกเลยวาถึงแบบคือกำลังมึนๆอยู่คนดูแป๊บนึงแป๊บนึงมึนๆอยู่มึนอยู่มึนอยู่ตาแรกยังยัง,งงงด่านอยู่ไงโอ้โหอ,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 อย่างแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะทำไมอ๋อแปนบนึงผมเล่นตัวละครไม่ใช่เรือลอยสองปั๊บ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 นู้นนูนนู้ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่ทำไมรู้สึกวิ่งชา้าช้ามารอบนี้แหละอุย้ยนี่ยพี่มาแล้วน้องเฮ้ยเอะไรกันหนาวน่ะนอะไรกัหนาวน่ะอะไรอะไรยึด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 ยังไงวะยึด ยึดยึดยึดไงอ๋อกดตัวอีกดตัวอีกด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 ทำไมกดไม่ได้อ่ะอ๋อเพื่อนยึดอยู่เหรอเออยึดไปยึดไปเพื่อนยึดไปไม่ต้องกลัวเฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้กับเพื่อนเราอย่าทำอย่างนี้กับเพื่อนกูไปไปธนูมา้งไออ๋อเก็บจากไอ้นั่นเนาะเก็บจากเพื่อนผมแน่เลยเพื่อนผมยึดได้แล้วมันได้ธนูแน่เลยผมว่านะเฮ้ยเดี๋ยวนะเกมมันจะจบแล้วกูเพิ่งมาโอ้โหธนูด้ามมาเลย อันเบลเลอร์เลยโอ้ยเกมไม่จบก่อน <win. S 1> เอ้ยเล่นต่อได้ไหมผมเพิ่งมาโ <laughs> okay, อเคครับผมท่านผู้ชมครับจัดไปเลนหนึ่งดอกจัดไปเลนหนึ่งดอกจัดไปเลนหนึ่งดอกมาสิมาเลยยึดเลยเพื่อนยึดเลยผมก็อยากยึดเองนะแต่ว่ามันใครที่เคยโอ้โหใครที่เคยเห็นโมดจริง หมดจริงทงที่เคยมาแรกๆมันก็เหมือนกันแหละนะครับแกโคนนะป้องะกูลงไปโอเคอ๋อมันมีข้างล่างด้วยเอ้ยเดีินๆเมื่อกี้กูเห็นอะไรเฟ้ยดักตุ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 ยเลยดักตุยเลยไอ้เราก็อยากสำรวจด่านนะครับเดี๋ยวไปสำรวจด่านก่อนดีกว่านะครับข้างล่างก็จะมีเออ่เรียกว่าชั้นล่างเนาะเออมีชั้นล่างนะครับเราขึ้นมาเราก็สามารถ ตุ๋ยได้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับตุ๋ยเลยเอากด e เพื่อยึดทำไมผมกดไม่ได้ปะคำนึงนะอ๋อผมตั้งปุ่มอีกุ่มไว้ผมตั้งปุ่มไวไงเออผมตั้งปุ่มไว้ก็คือเวลาเล่นปืนแยกคู่เนี่ยผมตั้งจากตัว b เป็นตัวตัว e นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการแยกคู่อ่ะยูโน่อ่ะมล you know ่วงไปดิยูโน่อ่ะเฮ้ มาแล้ววะเฮ้ยยิงไปโดนเลยยิงไปโดนเลยเฮ้ยเฮ้ยตายดิเอ้ามันล่วงมันล่วงมันล่วงอ่ะเออดูมันล่วงครับคนดูนี่นะเข้ามาพวกเจ้าไม่รู้จักเฮ้ยเดี๋ยวเนียะเลยนะตัวเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมัวแล้วกลัวมัวแล้วตัวเนี้ยโอ้โหมัวแล้ว อะไรวะเนี่ยเอ้าเดี๋ยวเดินเดมาไงอ่ะนี่ไงเข้ามือผมเฉยเลยนี่ครับนี่ไงตัวนึงทิ้งก่อนทิ้งก่อนโอเคฟีเฮ้ยชุบเฮ้ยไม่หรอไม่โอ้โหโคตรเยอะโอ้โหอย่างกระโดดซัมเบย์เลย ยังก,ก็ดูโอ้โหเรียบร้อยเฮดชอนเลยนะจ๊ะนะจ๊ะยังไงวนะน่ะฝั่งเออ่ฝั่งฝั่ง,งน้ำเงินแพ้ได้แล้วล่ะอโอ้โหไม่เยอะจริงว่ะอยากกัดดงฟัมบี้อเออโอ้โหเฮ้ยมันยืดไวเลยวะเฮ้ยยืดไวมากเฮ้ยโอ้โอพอเกมมันคือเหมือนว่าเวลามันก็จะหมดเนาะแบบฝั่งแดงก็เังจะชนะอย่างเงี้ยพอฝั่งน้ำเงิน ไปยึดเงี้ยมันเหมือนแบบมันไวอ่ะมันไวเดียวปล่อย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 แม่งปล่อยแม่งปล่อยโอ้มาไงอ่ะโอ้เออเออเออเอ้นี่ไอซ้ำศพหรอซ้ำศพหรอจ้าฮึลองดูให้ดีนะข้างหลังอ่ะมันอันตรายนี่ฟันโตสักทีเฮ้ยเพื่อนเอ้าเอ้าเพื่อนบังกูเพื่อนบังกูอีกเพื่อนไม่รู้ไง ไม่เป็นไรจะยึดก่อนได้ป่ะตอนเนี้ยเออยึดเลยแล้ยึดเลยเอา้าโ,โอ้เพื่อนบ,บ้างกู๊กเพื่อนบัางกุ๊กโอ้กูยังช็อตเลยว่ะเพื่อ <c oughs> นฟังกูคือแบบ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แบบสถานการณ์มันต้องยึดไงคนดูมันทำอะไรมันทำอะไรได้มันต้องทำเว้ยเมื่อกี้ทำอะไรได้มันต้องทำเว้ยแล้วแบบว่าคือแบบว่ามันชุลมุนชิบหายเลยเอ้ยมันก็หนุกนะมันก็หนุกนะเออเป็นด่านนี้มันก็หนุกดีนะผมว่ามันหนุกว่าด่านเก่าเลยนะมั่วเดียวกูชอบอ้าวกูเพิ่งมาเกมเราจบแล้วแล้วกูชนะแล้วด้วยโอ้มายกัเรียบร้อยบ e ูทีม Win อันนี้ไม่รู้ว่าห้องเดิมป่ะนะตอนแรกผมก่อนน้้นไปหาด่านเดนแมทนะครับรู้สึกว่าห้องเดิมป่ะเออผมไปหาด่านเดนแมทครับแล้วคราวนี้มันมันไม่มีคนเล่นอ่ะแล้วผมสร้างห้องแล้วนะผมสร้างห้องอยู่ฟักนึงเลยก็ไม่มีคนเล่นเหมือนกันไม่มีคนเข้ามาเล่นเลยนะครับก็ขออนุญาตเล่นเป็นโหมดเดิมแล้วกันนะครับขอขออนุญาตเล่นเป็นด่านนี้เลยอะเออโหมดนี้เลยอะมาครับตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นจุดเกิดฝางน้ําเงินเว้ย เออเออมันเกิดใกล้กันปล่อยปล่อยปล่อย <laughs> ไปกดเดียวอ้าเรียบร้อยเอาได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเราไปด้วยกันไปด้วยกันไปเด้ไปเด,ไปดิไปเอาด้ไปด้ตัวฟีอ <laughs> ไปด้ตัวฟีอ <laughs> เอาไม่ตายแล้ว <laughs> สุดยอดเป็นเลย <laughs> เงียบเลยกูไม่รู้จะพูดอะไรเลยกูยาอ,อายมากตอนนีอไไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไมที่นี่เราไม่ทำกันแบบเจาะหลังกูเลยโอ้กอย่าทำเพื่อเราอเพื่อเราได้ปืนนะครับได้ปืนก็เล่นง่ายนะแต่ว่าผมว่าตัวนี้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะด่านนี้ไม่ค่อยง่ายวะเอาจริงๆได้ได้ปืนด่านนี้ไม่ค่อยง่ายถ้าเป็นด่านแรกนะ ออไอด่านเก่าอ่ะถ้าเป็นดานเก่านะโเล่นยากมากนะครับหมายถึงมีดไปเล่นกับปืนยากมากเพราะว่าด่านนั้นอํานวยอํานวยปืนเกินไปเว้ยแต่ดานนี้คือคนมีมีดนี่คือแบบส,สู้สู้ปืนได้อ่ะคิดเอาเดีมันมันมีมุมแคบก็ไม่ตายอ่ะตายดิโลดผมให้คุณตายคุณต้องตายดิให้ชัดอยู่โน้ ฟันกูแทบตายเลยมีดบาบไลเซเบอร์ก็โกงไปยานะครับโหมดนี้นะครับบอกเลยว่าโกงส,สัสๆโอ้โหมากันเร่ยเลยอ,อย่ากระฟูงหมดอย่ากระฟูงหมดโอ้ยโหมันสับกับมันสับกับระเบิดไม่ได้ไงแล้วมันช้าเลยอะ่ะคนดูแล้วกูเล่นไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิโอ้เอาไตัวซ้ายก่อนก็ดีแล้วแม่งตัวซ้ายมาล่อกุ่ก่อนเลยเนะี <c> ่ย <oughs> คือเดินช้าเลยอะ่ะใส่ชายามี้มาก็ดีแล้ว นี่ไงคลิกซ้ายก็ได้นะครับคลิกซ้ายก็ตายเนี่ยไม่ตายวะคลิกขวาจนี่หน่อยโอ้ไม่ไม่โดนไม่โดนเหนว่าติดเพื่อนวะยังไงครับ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 ผมยังไงโอ้โออยติด โอเคสวยสวยไม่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 หลัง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 อุ้ยโหเยอะงัดของถาวรมาสู้แล้วนะเฟ้เออนี่ยก็ดีหน่อยเดีมันไวกว่าอันนี้ก็อย่างที่ตอนที่ผมรีวิวเนาะมีคนคอมเมนต์บอกว่ามันคือดาบเสี่ยประจันเวอร์ชั่นย้อมสีไอ้ยย้อมแมวนั่นแหละนะครับก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นเลย แต่มันสับไม่ได้เนี่ยอ๋อตกตกตกขึ้นไปเด้เออขึ้นมาขึ้นมายังไงวะเนี่ยข้างล่างไม่มีนะ <c oughs> มาแล้วครับ <c oughs> เล่นด้วยดิ <c oughs> เล่นด้วยดี <c oughs> เล่นด้วยดีอุย้ยเอาจริงๆตบคลิกซ้ายแบบล้อลอยตูดก็โอเคแล้วนะ <c oughs> เฮ้เ <c oughs> พื่อนเพื่อนเจ็บเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ เจ็บแน่นอนเจ็บแน่นอนไอคือเ่าเบาเ้ยเออจะว่าไปเลยถ้ามีมีดพุ่งหรือมีดปาหรือมีดกดหรืออะไรก็ตามอ่ะแม่งโกงเหมือนกันนะเนี่ยไม่ก็โกงมาตั้งแต่ด่านที่แล้วแล้วล่ะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมลืมไปเลยนะเออใช่ผมจะบอกว่าผมลืมไปเลยแต่ดานนี้ก็หนังโกงแหละบางทีโยโอยย่า ยายไม่ได้ตีตัวไม่ได้นะครับไม้แคดดี้มันเอาไปตีคนไม่ได้มันต้องตบที่หัวนะครับถึงจะพอฆ่าได้อยู่แต่แม่งเบาอ่ะเนี่ยเอาตายเฉยเพิ่งบอกเองว่ามันไม่ได้อุ้ยหมดเวลาสนุกของพวกแกแล้วหมดเวลาสนุกของพวกแกแล้วยึดเลยเพื่อน องงเอาเดี๋ยวเพือพ่อนกูแตกเพื่อนกูแตกมามา,มา,มา,า,า,าโอ้มามาเรื่อยเลยไปครับไปไปครับไปไปครับไปโอ้แม่งเยอะจังวะเฮ้ยฝนันทั้งเมืองชนะได้เลยเนี่ยโมวแพ้แพ้และแพ้และแพ้ละน่าจะยิ้ไม่ทันละไม่ทันแล้วแหละ โหมดนี้มันก็ดีนะมันแบบว่าเกมมันพลิกได้อะไรได้อะแบบจากจะแพ้ก็แบบกลายเป็นชนะอย่างเงี้ยเออถือว่าดีนะถือว่าเป็นโหมดที่ดีนะมันก็อาจจะถูกใจสายมีดหน่อยเพราะว่าโหมดเนี้ยมันมีดอย่างเดียวเลยแต่มันสับแบบกับระเบิดไม่ได้มันไม่มีระเบิดควันมันไม่มีระเบิดธรรมดาเนาะมันไม่มีอะไรเลยอะคือง่ายๆโหมดมาเกมันไม่มีอะไรเลยว้ยจบมันมีแค่มีดอย่างเดียวแค่นั้นแหละแล้วก็ตัวละครถ้าไม่เลือกรอมสองอันนี้ก็จะเล่นยากหน่อย โอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาลุยกันต่อนะครับอันนี้เป็นเดนแมทนะครับผมก็หาห้องได้ทักทีนะก็ดีเลยนะครับผมมีคนเล่นพอดีอ,อ,อ,ดอุ้ยบาลด์อุ้ยอุ้ยโคตรแม่นโคตรโหดโคตรอันตรายอ๋อเขาจะเล่นกันตรงนนแบบ้นเว้ยก็เบื่อนหมดเมื่อกี้แหละเอา บาเลตอยู่ไหนบาเลตอยู่ไหนว่ายามหมดพอดีเลยปะเอ้าไอ้กูก็ติดเล่นอยู่นั่นเขากำลังเขากำลังพิมพ์ทักทายผมไงจบเลยนะครับผมไ,มไปเจอพอดีโอ้ย โอ้ติดตามตลาดนะพี่ทํากิฟอะไรอีกเอาทํากิฟอะไรอีกหรอแล้วมันก็ไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยก็เออเหมือนกันด่านนี้แต่ว่าไปมาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้เอาเด้รีวิวรีวิวอะไรอ่ะ รีวิวดาดแน่จริงๆก็จะพิมพ์ว่ารีวิวดาดแน่แล้วรีบพิมพ์จังเลยเราอะใครยิงอุ้ยอุ๊ยอุ้ยอุ๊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 ยอยเบลเลตจะจะพึ่งบาเล็ตจะพึ่งใจเย็นเฮ้ยมันเอามาเป็นดาดเด่นแบบได้ไงวะผมว่ามันไม่ค่อยเอานั่นวะมันไม่ค่อยเหมาะวะ จริงๆนะมันไม่ค่อยเหมาะหรอวกว่ะสี <c> ่เจ็ดใครโอ้โหคนออกไปคนหนึ่งครับตอนนี้ก็ฝั่งตรงข้ามมีแค่สามโอ้คนเล่นเล่นน้อยนะด่าน,นี้ถ้าเป็นเดสแมทเล่นน้อยมาก นะครับอันนี้ยึดไม่ได้นะบอกไว้ก่อนมันคนละโหมดนะบอกไว้ก่อนเพื่อมีคนถามไงเออบลิตวะเลิตจับบูลบลิตเบลิตโตโอ้โหว่าจะตายได้ไม่ตายวะ เรียบร้อยเอา้าน,นี่ยผมเลียมแนใช้ยาบ่อย,อยงไงชินชินเกินไปแล้วนะครับจะหยิบยาขึ้นมาปั๊มหนึ่งเดียวเลยปลาควาดไปนี่เจบ็จบเจ็บอูบอกเลยว่าเจบ็บเรียบร้อยครับโอ้ยเพื่อนตกใจ เ้ยมันไม่มีอะไรเลยเนะี่ยตอนนี้คือแบบเอาเหงาเลยเนะี่ยจริงๆเอาาล่ตไปเล่นบ้างนะครับเรียบร้อยเนะี่ยจิบกูไม่มียาเรียบร้อยรีบร้อยครับเจนเกล่ะ ใจส,สุนจ้าอุ้ยคนเข้าเข้ามาแล้วคนเริ่มไหลแล้วคนเริ่มไหลมาแล้วต้องอย่างนี้เรียบร้อยครับขาดแตกเฮ้ยนานี้โอ้ยแป๊บน,นึงอุติดแป๊บนึงอุติด โอ้โหแป๊บนึงนะกูติดเหรอวะเนี่ยอ๋อโอเคมาใหม่มาใหม่มาใหม่ครับบอกเลยว่าแบบนี้อย่าช้าเรียบร้อยครับผมล่วงไปแล้วหนึ่งครับนอนหลับฝันดีครับผมโอ้โหมาเล่นตองต่อนั่นแหละดีแล้วครับท่านผู้ชมไปครับไป ไปห้องไหนห้องไหนตอนนี้ก็มีตะกดถามว่าพี่คลิปไปครับเฮ้ยเอาจริงเนี่ยเสร็จร้อยก้ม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  มากันเลยเลยเอมันไม่รู้ดิผมก็อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันเป็นเดสแบทถามว่าดานมันมันโอเคไหมก็พอได้อะมันพอเล่นได้อะถามว่าเทียบกับไอเป็นโหมดโหมดของมันเองเลยดีกว่าไหมเออโหมดเป็นโหมดมีดของมันเองอ่ะดีกว่าด้เพราะว่ามันเกิดมามันก็ไอ้นี่แล้วคนโดเกิดมามันก็แบบมันก็เจอกันแล้ว แต่หลายคนก็อาจจะชอบนะเขิดมาป yes. ุ๊บกินกันปั๊บเลยอะไรเงี้ยหลายคนก็อาจจะชอบนะครับจริงเรียบร้อยเอ๊ะสีสองควงคุณคุณใช่สองชั้นลิฟต์เปล่าไงครับผมโอ้ยเฮดช็อตเลยยูโนเฮดช็อตด้ย y a โอ้ยเกมไม่จบก่อนเกมไม่จบก่อน กำลังดีเลยสุดยอดสุดยอดพอๆๆนะครับอ่ะโอเคไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณรับชมมากครับผม